ว่ายังไงซานต้าโอ้มาช่วยพ่อรีวิวเหรอครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของ Camping กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆของตัวโซฟาตัวนี้กันนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของที่เป็นฟูกนุ่มๆนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ พอเข้ากับตัวโครงสีดำแบบนี้นะก็ดูดีเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้หลังรถของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับชั้นวางของ2ชั้นเนาะสามารถวางด้านบนได้ ขอพ่อนั่งด้วยได้ไหม ขอพ่อนั่งด้วยได้ไหมขอพ่อนั่งด้วยได้ไหม โซฟามันเล็กหรือตัวเราใหญ่ไหนบอกดิ โซฟามันเล็กหรือตัวเราใหญ่ครับซานต้า สวัสดีครับ Santa Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของ Camping กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะรีวิวตัวของ DOD นะครับ Good Rack Sofa นะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นโซฟาที่เราเล็งไว้นานแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ว่าล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งจะไปรีวิวร้าน Camping นะครับร้านชื่อ Full Camp นะครับทำให้ได้เห็นว่าซานต้าเนี่ยเขาชอบโซฟามากเลยนะฮะคือเขากระโดดขึ้นไปนอนเองเลยนะแล้วเราก็เลยแบบโหน่ารักจังเลยแบบว่าซานต้าน่าจะชอบโซฟาแบบนี้แบบมีอะไรนุ่มๆให้เขานอนให้เขานั่งอะไรเงี้ยเราก็เลยถือโอกาสว่างั้นก็จัดมาเลยแล้วกันแต่ตัวนี้เราไม่ได้ไปซื้อที่ร้าน Full Camp นะครับเราก็สั่งมาจาก Lazada นะครับให้เขามาส่งที่บ้านเนาะอันนี้ก็โชคดีนะครับได้ช่วงที่เป็นโปร66อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็จะได้ลดราคาไปหน่อยนะฮะ ว่ายังไงซานต้าโอ้มาช่วยพ่อรีวิวเหรอครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงขนาดของโซฟาตัวนี้กันก่อนนะครับสำหรับความสูงของเก้าอี้ตัวนี้นะครับจากพื้นถึงพนักพิงส่วนที่สูงที่สุดก็จะอยู่ที่74เซนติเมตรนะครับขนาดความยาวของโซฟาก็จะอยู่ที่100เซนนะครับและขนาดที่พับเก็บนะครับก็จะอยู่ที่ความยาว100เซนเหมือนกันนะครับและกว้างจะอยู่ที่13เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ที่ 5.5 กิโลนะครับ ตัวนี้เนี่ยลองยกดูแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับ น้ำหนักแบบนี้ผู้หญิงก็สามารถยกได้นะครับก็จะเห็นว่าขนาดของเขานะครับมีความกระทัดรัดนะครับความสูงใกล้ๆกับพวกเก้าอี้ Camping ทั่วๆไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเก้าอี้ที่ผมมีก็ลองเทียบกันดูก็ขนาดไล่เลี่ยกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบโซฟาที่เตี้ยกว่านี้เนี่ยก็จะมีรุ่นที่เป็น low กว่านี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด3สีนะครับจะมีสีดำสีเขียวสีแทนนะครับ เก้าอี้สีดำกับสีเขียวเนี่ยตัวโครงของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวผ้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวสีแทนเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับตัวโครงเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับแต่ตัวผ้าจะเป็นสีแทนตัวโครงสร้างนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็เป็นผ้า 600D โพลีเอสเตอร์นะครับตัวนี้ที่ผมลองนั่งก็ค่อนข้างจะสบายนะครับรู้สึกว่าระยะอะไรเงี้ยกำลังดีเราสามารถที่จะนั่งยืดขาก็สบายนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆของ ตัวโซฟาตัวนี้กันนะครับสำหรับด้านข้างของโซฟาตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่วางแขนนะครับซึ่งเป็นไม้จริงนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับมีลายเสี้ยนของไม้ให้เห็นชัดเจนแล้วก็ผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะฮะก็จะเป็นสีอ่อนนะครับพอเข้ากับตัวโครงสีดำแบบนี้นะก็ดูดีเลยนะครับ และที่ขาของโซฟาตัวนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับ footer นะครับรองตัวขาอีกทีเพื่อไม่ให้ตัวขาเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นโดยตรงนะครับตัวนี้ก็ช่วยให้การวางในพื้นที่ต่างๆมันมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวโซฟาเองเนี่ยก็จะเป็น2ชั้นนะครับชั้นแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของที่เป็นฟูกนุ่มๆนะครับตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับจะเป็นเหมือนปลอกสวมเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับตีนตุ๊กแกที่รัดไว้ข้างหลังนะครับเราสามารถที่จะแกะแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับ ข้อดีของการที่มันถอดได้แบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาตัวฟูกตัวนี้เนี่ยไปแยกตากแดดได้นะครับเวลาที่เราจะเอาไปทำความสะอาดก็จะทำได้ง่ายนะครับพอเราเอาฟูกชั้นบนออกแล้วนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของชิ้นล่างนะครับ ตัวผ้าชิ้นล่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้าเดียวกันกับตัวฟูกด้านบนเลยนะครับแล้วผ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดได้เหมือนกันนะครับโดยการที่เราสามารถถอดตัวล็อกข้างหลังนะครับ3ตัวกับตีนตุ๊กแกนะครับก็สามารถถอดได้เช่นกันแต่จะเป็นการถอดเพื่อที่จะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นแหลกนะครับในการวางของนะครับในรถซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะวางเข้าไปในรถได้เลยนะครับแบบพอดีพอดีเลยนะวางไว้หลังรถแล้วก็เป็นตัวสแต็กนะครับในการวางของได้ซึ่งมันจะทำให้หลังรถของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับชั้นวางของ2ชั้นเนาะสามารถวางด้านบนได้วางด้านล่างได้ก็ทำให้จัดของได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับเท่าที่สัมผัสตัวผ้าข้างล่างเนี่ยก็รู้สึกว่า มันมีความแข็งแรงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นชั้นเดียวเนาะ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ใช้ฟูกตัวนี้เนี่ยในการนั่งลงไปนะครับแล้วเรานั่งลงไปเลยกับผ้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า อนาคตมันอาจจะทำให้ผ้าตัวนี้มันเปื่อยแล้วก็อาจจะทำให้ขาดได้นะครับนั่งเนี่ยเราก็ควรจะใช้ฟูกตัวนี้เนี่ย มาประกอบใส่นะครับแล้วค่อยนั่งเนี่ยเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักก็จะทำให้ เป็นการ save ตัวโซฟาของเราได้ดีขึ้นนะครับ การใช้งานโซฟาตัวนี้ก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่เรา ยกออกมานะครับแล้วก็กางได้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ พอเรากางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาล็อกตัวล็อกฝั่งขวานะครับก็จะช่วยให้การนั่งเนี่ย มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างเราเอามาให้ซานต้าใช้นะครับมีการแบบว่ามานอนมานั่งบนตัวโซฟาตัวนี้นะครับตัวผ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผ้ามันค่อนข้างจะติดขนนะครับของน้องหมาได้ง่ายนะฮะ โอ้โหเก่งมากเลย ชอบไหมครับ ชอบไหมครับโอ้โหไว้เอาไปเที่ยวนะลูก ไว้เอาไป Camp กันนะซานต้า ชอบไหม <laughs> และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ส่วน Santa Channel จะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือมารีวิวอุปกรณ์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
นอนสบายไหม โอ้ หลับสบายเลย โอ้โห หลับสบายเลยครับ